แต่ตอนนี้เนาะเรามาที่กันข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ติดตามนายกค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะนำทีมเข้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร นครศรีธรรมราช กราบไหว้สักการะพระบรมธาตุเจดีย์และศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช พร้อมร่วมปรุงแกงไตปลาค่ะ ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมคณะ เดินทางเข้าสักการะพระบรมธาตุเจดีย์ภายในวิหารพระทรงม้า ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นมิ่งขวัญของชาวเมืองนครศรีธรรมราช ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ซึ่งพระบรมธาตุเจดีย์เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันค่ะกรมศิลปากรได้ประกาศจดทะเบียนวัดพระมหาธาตุเป็นโบราณสถาน นับเป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ค่ะ
จากนั้นนะคะก็ได้ไปสักการะศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีความสวยงาม ก่อสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานหลักเมือง ตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสร้างสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ในจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยออกแบบให้มีลักษณะคล้ายศิลปะศรีวิชัย เรียกว่าทรงเหมราชลีลา ส่วนอาคารเล็กทั้งสี่หลังนะคะ ถือเป็นบริวารสี่ทิศ เรียกว่าศาลจตุโลกเทพ ประกอบด้วยพระเสื้อเมือง ศาลพระทรงเมือง ศาลพระพรหมเมือง และศาลพรบันดาลเมืองค่ะ องค์เสาหลักเมืองทำด้วยไม้ตะเคียนทองมีขนาดความสูง 2.94 เมตร เส้นรอบวง 0.95 เมตรค่ะ
ก่อนเดินทางออกจากวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนครศรีธรรมราชค่ะ นายกรัฐมนตรียังได้ร่วมปรุงแกงไตปลา อาหารพื้นบ้านของชาวภาคใต้ พร้อมชิมแล้วยกนิ้วให้ว่าอร่อยได้แรง สำหรับแกงไตปลาค่ะที่มีการปรุงในวันนี้ ทางจังหวัดอยากผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ค่ะขณะที่ช่วงบ่ายนะคะ นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะค่ะ ก็มีภารกิจลงพื้นที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปยังสหกรณ์กองทุนสวนยางฉลอง น้ำขาวพัฒนาจำกัด เพื่อติดตามสถานการณ์ยางพารา ผลผลิตทางการเกษตร และเดินทางไปยังวัดเจดีย์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อวัดไอ้ไข่นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสายมูอีกด้วยค่ะ
ค่ะ แกงไตปลาอยากผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่จริงๆเนี่ยคือมัน